เคยมาลองกันหรือยังคะกับร้านข้าวหมูแดงปลิดวิญญาณเจ้าดังใน TikTok เราตั้งใจจะไปลองตั้งแต่เขาเปิดสาขาแรกเนี่ย
เรา จน
The Chopstick เขาเปิดสาขาใหม่ที่โรงแรมเอเชียแล้วค่ะเปิดด้วยเมนูติ่มซำค่ะ
ขอ
เมนูแรกคือฮาเก๋าเมนูนี้หอมน้ำมันงาสุดๆเลยค่ะตามด้วยเมนูที่ใครมาก็ต้องสั่งข้าวปลิดวิญญาณเมนูเนี้ยคือน่ากินมากๆ
ตาม เม
เรามาร้านนี้เพราะเมนูนี้เลยค่ะ จะเป็นข้าวหน้าหมูแดงนะคะ ที่เสิร์ฟมาพร้อมกับไข่ดาวไข่ดาวเรา
ไข่
add on เพิ่ม 2 ฟองนะคะ ปกติจะมีแค่ 1 ฟอง แล้วหมูแดงเขาคือนุ่มฉ่ำอร่อยมาก เข้าใจแล้วค่ะว่าทำไมถึงขายดี ตามด้วยเมนูข้าวหน้าหมู pork chop เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทางร้านแนะนำเลยค่ะ ทานคู่กับแกงกะหรี่เข้มข้นหอมๆแบบนี้เมนูนี้เราก็สั่งไข่มา
เม
add on เพิ่ม 2 ฟองเหมือนเดิมค่ะ เราชอบตัวหมูเขามากไม่เหนียวจนเกินไปแล้วเนี่ยจุดเด่นเลยคือเราชอบแทะกระดูกคือมันฟินอร่อยมากค่ะ
คือ
แล้วก็อิ่มสุดๆ แล้วเนี่ยจานเนี้ยคือละมุนมากบะหมี่ฮ่องกงเนื้อตุ๋นเนื้อนุ่มละลายในปากแล้วเส้นคือเล็กเหมือนที่ฮ่องกงเลยค่ะตามด้วยเกี๊ยวหมูซุปกังป่วยเนื้อเกี๊ยวชิ้นใหญ่ๆเมนูสุดท้ายที่เราสั่งมาคือเป็ดย่างค่ะ
ตาม และ
คือเป็ดเขาย่างมาสวยมากค่ะ หนังมีความน่ากินเนื้อสวยมากกับซอสตัวนี้นะคะ
จิ้ม
ก็จะมีความหวานเข้มข้นเข้มข้น แล้วคือที่ร้านยังมีเมนูให้เลือกอีกเยอะเลยค่ะ เดินทางสะดวกมากลง BTS ราชเทวี เดินเข้ามาโรงแรมเอเชียก็จะเจอร้านอยู่ด้านหลังซ้ายมือค่ะ